พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิต
ค่ะ พวกเรานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ วันนี้นะคะเรามาศึกษาที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสินสุวรรณค่ะ เชิญเข้าไปชมได้เลยค่ะ
เราเป็นเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านของภาคอีสาน
อืม
ทั้งภาค
อืม
ก็เลยพอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยรัฐบาลเขาสนับสนุนเรื่องงบประมาณในการฝึกอบรม
อืม
ก็เลย เราเริ่มฝึกอบรมตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมาถึงปีห้าถึงถึงทุกวันนี้เราก็อบรมมาตลอดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็มีเครือข่ายที่มาอบรมที่นี่เนี่ยเป็นเป็นหมื่น
ค่ะ
หลายปีละ ทุกวันก็
แล้ว ค่ะ
ทุกวันก็มีการอบรมตลอดอย่างอบต.อย่างหน่วยงานต่างๆเขาจะมาอบรมที่นี่มาดูงานที่นี่ตลอด
แล้วที่นี่เขามีอะไรบ้างคะมี ทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อ๋อที่นี่มันเป็นที่พิเศษนิดหน่อยเพราะว่า เราเอานามาเป็นสวน
อ๋อค่ะ
เมื่อก่อนเป็นที่นา เราเอาคะนาออกเราก็มาปลูกต้นไม้ ครั้งแรกเราปลูกต้นไม้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เราโดยลงมะขามหวานก่อน แต่พื้นที่มันไม่ใช่มะขามหวานเนาะมันก็ตาย ตายพอตายปั๊บเนี่ยเราเอามะนาวมาลงอีกทีหนึ่งลงทุนเป็นละแสนนะ <laughs> หลายแสน พอลงมะนาวมันก็ตายอีก เพราะที่มันไม่เหมาะสมเพราะที่มันนาหน้าหน้าฝนมาในน้ำจะท่วมหมด พอช่วงสุดท้ายเราก็คิดถึงว่าให้มะนาวนี่มีอะไรแทนมะนาวได้บ้าง เราคิดถึงต้นกระสังรู้จักต้นกระสังไหม ก็เลยกระสังมันเปรี้ยวใช้แทนมะนาวได้ก็เอากระสังมาทดลองกับมะนาวดู ปรากฏว่ามันใช้ได้ หรือที่นี่กลายเป็นเป็นสวนเรียนรู้ที่ค่อนข้างจะพิเศษ เพราะเราใช้ต้นต้นไม้อื่นเป็นต้นตอแล้วก็เอามะนาวส้มต่างๆอยู่ข้างบน เพราะว่ากระถางมันทนต่อต่อสภาพดินดินดินของภาคอีสาน เพราะฉะนั้นเราจะปลูกเราจะดูว่ามะนาวที่นี่มันจะเยอะ ออกดอกผลตลอดปีแต่ปีนี้มันฝนแรงมากนะปีที่แล้วเนี่ยฝน มีนามันก็ฝนแล้วแต่ปีนี้มันมีนาผ่านไปแล้วไม่ฝนนั่นก็เลย ยากเพราะว่าน้ำที่เราใช้ไม่พอนะไม่พอ นะก็เลยเหี่ยวมากเลยนะใช้รถขนาดไหนก็ไม่ไม่ไม่ค่อยฟื้น นะตายไปบางส่วนปีนี้
ต่อไปนะคะเราก็จะไปเดินดูสวนเศรษฐกิจพอเพียงของคุณตากันนะคะ
ตาเริ่มทำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงมานานแค่ไหนแล้วครับ
เริ่มได้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าเราก็สามสิบกว่าปีแล้วใช่ไหม
อ่าค่ะ
เราอายุถึงสามสิบปีอ่ะ
ยัง ยัง ยังไม่เกิดเลย
สาม ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าก็สามสิบกว่าปี เริ่มแรก เริ่มเพิ่งมาจริงๆเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวที่ตั้งศูนย์ตั้งอะไร เมื่อก่อนเราทำ
เริ่มตั้งศูนย์สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
คุณตาคะไอ้ถังนี้เราใช้ทำอะไรเหรอคะ
เดี๋ยว โดยทางนี้เวลาอบรมนะ
จ้า
เนี่ยถังละรุ่นนะเนี่ย อันนี้ถังน้ำหมักนะน้ำหมักที่ว่าเรากินข้าวเสร็จแล้วก็เอาเศษข้าวเนี่ยเศษผักเศษอะไรมามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำน้ำหมักไว้ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ
แล้ว
นี่คือ
อุปกรณ์นี่เขาใช้อะไรทำบ้างคะตา
เขาใช้ ใช้เศษอาหารที่เราทานเสร็จนะผลไม้ผลอะไรต่างๆที่เราทานเสร็จนะเนาะ ก็ใส่กากน้ำตาลใส่กากน้ำตาลผสมเข้าไปด้วย
อ๋อ
อันนี้ก็จะได้นี่รุ่นรุ่นรุ่นละถังนะเนี่ยเนี่ยถามว่ากี่รุ่นนะเยอะนะ
แล้วใช้เวลาในการหมักนานไหมคะถึงจะเอามาใช้ได้
อ๋อ อ๋อใช้ใช้นานอยู่นะสุดแล้วแต่ ธรรมดานี่เจ็ดวันก็ก็ใช้ได้แล้วแต่ว่าอันนี้มันมันยิ่งใช้นานยิ่งยิ่งยิ่งดี ยิ่งมีประสบการณ์สูง เนี่ยมันเขียนอันนี้
อ๋อ
อันนั้นคือเพิ่งหมักใช่ไหมคะ
อันนี้หมักเสร็จแล้วนี่รุ่นเดียวกันเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือเอาไปกรองเลยใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้ยังไม่กรองอันนี้อันนี้มันมันมันนั่นไปแล้ว มันอยู่ไปแล้ว
แล้วถ้าเราจะเอาไปใช้กับพืชล่ะคะต้องใช้ยังไง
ก็ใช้หนึ่งต่อต่อสามร้อย
อ๋อค่ะ
หนึ่งต่อสามร้อยหนึ่งส่วนต่อสามร้อยส่วน
คุณตาคะไม่ทราบว่าต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรคะ
อันนี้ก็จะต้นผักหวานป่า ผักหวานป่านี่เราศึกษามาตั้งนานแล้วล่ะ ตอนนั้นเขาบอกว่า ถ้าซื้อเป็นกิโลเนี่ยกิโลละสองร้อยห้าสิบบาทเนาะ ถ้าซื้อเป็นเม็ดเม็ดละบาท เราก็ สนใจว่าน่าจะเป็นกิโลได้มากกว่านะ ก็เลยซื้อซื้อเป็นกิโลซื้อสี่กิโลหนึ่งพันบาท พอมานับดูแล้วได้หกร้อยเม็ด <laughs> ใช่ไหม หกร้อยเม็ดถ้าเราซื้อเป็นเป็นเม็ดเนี่ยมันได้พันเม็ดเนี่ยใช่ไหม ก็เลยมาเพาะดูก็เพาะ ได้หกร้อยเม็ดเนี่ยก็ก็มาเพาะขึ้นหมดแต่มันมัน มันรอดแค่ไม่กี่ต้นเอง เพราะผักหวานป่ามีสองชนิด <coughs> ชนิดชนิดนี้เนี่ยมันจะมันจะทน มันชนิดใบเรียวเนี่ยมันจะไม่สู้ชนิดไม่ได้นะนี่ถ้าใบป้อมใบป้อมเนี่ยจะทนมากเลย นี่พวกใบป้อมออกดอกเนี่ยมันเป็นออกตัวผู้ มันไม่ออกเม็ดหรอกมันไม่มี
กินได้ไหมคะ
กินนะ
แล้วมันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
ใช้แกงใช้อะไรก็ได้ดูนี่ผักหวานป่านี่แกงอร่อยมากเลย กิโลละหลายร้อยนะเนี่ย ยิ่งใช้ยิ่งได้เด็ดตลอดนะเราเด็ดตลอดมันก็
คะต้นนี้ทำไมมันมีหลายอย่างรวมกันจังตาใช้วิธีตัดแต่งยังไงคะ
เอออ๋อ ต้นสาวนี่ธรรมดามันมันใช้ กับกับส้มทั่วไปนะฮะส้มไหนก็ได้ต่อได้หมด แต่ดูต้นนี้ต้นนี้ต้มโอเห็นไหมต้มโอ นี่ต้มโอ อันนี้มะนาวนะนี่มะนาว อันนี้มะนาวนี้อันนี้ส้มเช้งเห็นไหมเนี่ยนี่ส้มเช้งมันจะต่างกัน
แต่มันเป็น
อ่าส้มเช้งเห็นไหม
อะไร
ส้มเช้ง
คืออะไร
แล้วมันมันจะต่อได้หลายอย่างนะหลายอย่างเพราะกิ่งนี้เราก็ต่อได้เนี่ยมันต่อได้
เห็นเมื่อกี้
แต่ที่เราไม่ให้
กำลังจะพูดพอดี
อันนี้ยาวก็เพราะว่ามันจะดูอันนี้
อะไร
เขาเขาเขาจะไม่ไม่ใช้รวมกัน ถ้าต้มโอนี่ก็ต้องใช้สกุลต้มโออย่างเดียวเพราะว่ามันจะแย่งอันนี้ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
มันจะแย่งเพราะ
แล้ว แล้วถ้าเอาพวกฝรั่งหรือว่า
ไม่ได้เพราะคนละคนละเรื่องกันคนละอย่างนะฮะต้นตระกูลเดียวกัน
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมคะ อ๋อ
ตระกูลเดียวกันนี้ได้
เอาที่ไม่หนึ่ง
พวกพวกมะนาวพวกตระกูลส้มอย่างเดียว
เอาอันนี้เสร็จก็พอแล้วแล้วก็ใส่
อ๋อ
คำว่าตระกูลส้มคือส้มทุกชนิดนะ
ต่อที่ล้างให้เสร็จก่อนนาที ล้างใส่สีเขียวใส่ด้วย
ส้มทุกชนิด แต่ดาวนวงเห็นแต่เราเนี่ยส้มโอเห็นไหมเนี่ยก็ส้มโอ เพราะที่เรากินส้มตลอดไม่ว่าส้มไหนเราจะทานได้ตลอดดูไหมเนี่ย
มันทำยังไงคะ
อ๋อ อันนี้เราเราเอายอดมาใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมันจะมีขยายพันธุ์อันนี้นี่ชนิดหนึ่งอันนี้ชนิดหนึ่ง
ข้างบนชนิดหนึ่งข้างล่างชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
อันนี้ชนิดหนึ่งใช่ไหมมันจะต่างกันเยอะอันนี้ก็เป็นพันหนึ่งอันนี้พันพันหนึ่งอันนี้เป็นพันหนึ่ง หนึ่งต้นเนี่ยมันจะได้หลายชุดนะในตัวเดียวกัน
ตาแล้วตาเอาอะไรเสียบเนี่ย
วิธีนี้หนึ่งคือยอดส้มไง
อ๋อ
นี่คือต้นส้มมันเห็นไหมต้นส้มเนี่ยเห็นไหมต้นส้มเลย
ต้นนี้มีแค่สองชนิด
นี่มันเริ่มแตกแล้วเห็นไหมเนี่ยมันเริ่มแตกเราจะจะกรีดได้พอเราแตกแล้ว
ถ้าแตกแล้วยอดมันก็จะขึ้นใช่ไหมคะตาถ้ามันเกิดมามันจะเหมือนกันไหมล่ะในต้นต้นเดียวกัน
นี่นี่มันไม่ขึ้นเห็นไหม อ๋อมันมันพันไหนพันนั้นนะ ว่าอันนี้พันธุ์เขียวเสวยมันก็ต้องเป็นเอออันนี้ว่าพันธุ์พันธุ์พันธุ์ ส้มเช้งมันก็เป็นเช้งเนาะอันนี้เป็นมะนาวมันก็เป็นมะนาวแล้วอันนี้มะกรูดหวานมันเป็นมะกรูดหวานแล้ว เพราะฉะนั้นต้นมันมีหลายชนิดนะหลายชนิด อย่างตอนนี้เราตัดทิ้งนะเราตัดทิ้งแล้วต่อ
พอสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ